สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับ กับสวัสดีลงงามๆน้าอ้อมตักพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนทุกท่านนะครับพาพี่พี่น้องรับชม รับเยี่ยมชมนะครับ ความ เปลี่ยนแปลง แปลงยกแค่ เป็นมะเขือเทศ นะครับ กำลังออกดอกพี่น้อง กำลังได้ผลผลิต นะครับนี่คือวิธีการ ปลูกยกแค่ แบบบ่ได้ลงดินนะครับแบบบ่ได้ปลูกที่พื้นนะครับต้องทำความเข้าใจนะครับพี่น้อง อ่าสำหรับมะเขือเทศ นะครับจะเป็น หลายสายพันธุ์เขาก็สามารถปลูก แกมกันไว้นะครับได้คือกัน นะครับ ก่อนอื่นขอรายงานตัวครับ มาแล้วครับ ช่องพระเกษตรสวนพิรมไพร ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอ คารวะ พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ก็เข้ามา ครับเข้ามาเยี่ยมชม เป็นกำลังแรงใจ ของ ภาค ส่วน การทำสวนนะครับการเกษตรการเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว ได้ผลผลิตแบบใดไปแบบใดอยู่แบบใดดำรงชีพแบบใดเฮาก็สิสามารถ บรรยายให้พี่ให้น้อง รับชมรับฟังได้นะครับ สำหรับพริก เขาเรานี่ก็สิมีอยู่ สามสายพันธุ์นะครับสิเป็น พริก เขียว หมากเขียวหรือหมากขาวนะครับ ก็สิมี อยู่สองสามสายพันธุ์นะครับ หมากไงดีคักพี่น้อง นี่คือ สำหรับหมากเขียวเขาครับมันสิเป็นคนละอย่างนะครับหมากเขียวหมากขาว พริกหลายสายพันธุ์ ก็ วิธีป้องกันเชื้อรา เขาก็สิมี ปูนขาวกำจัดเชื้อรา เขาต้องใส่อยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง เกษตรคนรู้ เพราะว่า เขาทางสวนเขาก็ หลีกเลี่ยงการใส่สารเคมีนะครับ สังเกตเบิ่งใบบักพริกพี่น้อง เขาสิ ใส่ตั้งแต่ ฮอร์โมน บำรุง ลำต้นบำรุงใบเขานะครับค่ะก็ที่แตกต่างกันกับ เขาสิเล่นไอแตกต่างกันกับเล่นสารเคมีนะครับเพื่อนๆ สำหรับพี่น้อง ท่านใด ที่มีความข้องใจนะครับในการปลูกพริกเพราะว่าปลูกพริกนี่ส่วนส่วนใหญ่เลยแหละครับที่ที่ตกโลกนะครับพี่น้องที่ตกโลก ใบกูดใบยิกใบงอ เขาก็มีวิธีการ นะครับมีวิธีการแก้ แก้ไขนะครับพี่น้อง สอบถามกันเข้ามาได้ใต้คลิปนะครับกับผมบ่สามารถที่บอก อ่าได้ โดยทางช่องทางที่ อ่าการเว้านะครับผมก็สิให้ให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาสอบถาม วิธีการ โดยที่บ่ได้ใส่สารเคมีเฮาสิเฮ็ดแบบใดเฮาสิใส่ สูตรใด มาผสม น้ำฉีดพ่นนะครับได้มากดก รูปสวยงาม นะครับพี่น้องเฮาก็มีวิธีการ การหลีกเลี่ยงสารเคมีก็เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์มากต่อสุขภาพผู้รับประทานและตัวเฮานะครับ สำหรับเพื่อนๆก็ผมก็อยากให้ คำนึง คำนึงถึง การ ใส่สารเคมีนะครับ เพราะว่า ผู้ที่สิบริโภค ดื่มกินอ ของใส่ของซอยกินลูกดอกจะเป็นแนวอยู่แนวกินนะครับ พืชผักผลไม้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นสารเคมีตกค้างนะครับเพื่อนๆเฮาก็เป็นเกษตร เฮาก็ พิจารณานำผู้บริโภค สำหรับ ท่านใด ที่ เริ่มเฮ็ดเริ่มทำนะครับก่อนที่ปลูกเฮาก็ ลง อาจจะเป็นมะเขือจะเป็นบักพริกจังซี่เฮาก็ เอาปูนขาวโรยพื้นก่อนครับพี่น้องปูนขาวหรือโดโลไมต์ มา ผสม คลุกใส่ดินนะครับเทลง นะครับนี่พี่น้องคือเป็นบักพริก สายพันธุ์นี่หน่วยขาวครับหน่วยขาว หน่วยขาวหน่วยใหญ่รูปสวยหน่วยงามนะครับเพื่อนๆเบิ่งหมากเขาครับหน่วยใหญ่ดีพี่น้อง สามารถเฮ็ดให้ ได้ผลผลิตที่คุ้มค่านะครับ ได้เก็บผลผลิตอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง ได้เก็บผลผลิตอยู่ตลอด อันนี้สายพันธุ์ขาวนะครับสายพันธุ์ขาว หน่วยงามนะครับมารับประทานพี่น้อง สำหรับผู้ ใดท่านใดที่ จะปลูกก็หามาปลูกเลยครับพี่น้อง เขาให้หน่วยใหญ่ดีครับหน่วยใหญ่บ่หลาย หน่วยกับพ่อโลนะครับสำหรับ ภาคส่วนทางสวนของเฮาก็สิเอา สิ่งใดที่ ยังน้องนงหรือเพื่อนๆ ยังบ้านหูยังเห็นเฮาก็สิเอาเก็บความรู้ มาให้พี่ให้น้องนะครับประสบการณ์ นะครับการปลูกการฝังการปลูกไปเรื่อยๆปลูก ทิมไว้ก็ได้อยู่ได้กินก็ แม่นอยู่ครับแต่ว่าเฮาก็ต้องมีการดูแลเพื่อว่าให้ได้ ผลผลิต นะครับโดนนาน อันนี้ก็ตั้งแต่ แรงๆอยู่พี่น้องตั้งแต่ ช่วง เกี่ยวข้าวออกนะครับ ได้โดนครับพี่น้องได้โดนอีหลีบักพริก สำหรับบักพริกเพราะว่าคันเฮาดูแลรักษาได้ก็คือเขาสิอยู่นำเฮาได้โดนได้เก็บผลผลิต โดนนานแท้นะครับ ก็มีการ ดูแลแบบใดแน่เฮาก็ พี่น้องเพื่อนๆก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ เฮาก็เฮ็ดให้ ได้เก็บผลผลิตที่โดนนะครับ ให้คุ้มค่าเลยพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังออกหมากออกดอก อ่า หน่วยใหญ่หมากดกนะครับอันนี้ผมก็ได้เก็บออก เว้นแต่ละมือนะครับ เว้นแต่ละมือก็จำหน่ายขายดีพี่น้องก็สั่งจองเข้ามา ผมก็ได้นำไปส่งนะครับส่งต่อ นำชุมชนนำร้านค้านะครับลูกค้า แต่ก่อนนี้ผมก็ถ่ายทำให้พี่น้อง รับชมเบิ่งเรื่อยๆนะครับแต่ช่วง แรงๆอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง สำหรับ ผู้ใด ท่านใด อยากปลูกคือผมแนะนำให้ปลูกพืชที่ได้ผลผลิตเร็วนะครับการเฮ็ดเกษตรเราต้องปลูก พืชไม้พันธุ์ไม้หรือพืชผักนะครับจะเป็นบักฮุ่งนี่ก็เป็นตะปลูกพี่น้องใช้เวลาบ่โดนนะครับอายุไขในการ ปลูกบักฮุ่งนี่ได้ผลผลิตเร็วเราก็พยายามปลูกที่พืชที่อายุ ที่ให้มากให้ผลได้ผลผลิตเร็วๆนะครับ เพราะว่าเราเป็นเกษตร แบบพื้นฐาน นะครับเกษตรแบบ ประคองชีพให้อยู่ให้อยู่รอดนะครับเพื่อนๆเราก็ต้อง เฮ็ดให้ตัวเรา อยู่ได้ นะครับได้ผลผลิตที่เร็วเท่าใดแห่งดีนะครับจะเป็นบักฮุ่งจะเป็น อ่า ฝรั่งกิมจูนะครับจะเป็นบักบัวบักพริก สายพันธุ์ใดค่ะเอามาปลูกครับพี่น้องมากระดอกกระดิ่ง ยิ่งปลูกยิ่งได้ยิ่งปลูกยิ่งดีนะครับ ขยันดูแล <coughs> เอาใจใส่ อ่า มันก็ได้อยู่อยู่กับผลผลิตกับของเขาพวกเรานี่นะครับพี่น้องสำหรับ การ บำรุงบูรณะเฮาก็ค่อยค่อยบูรณะไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องอ่าทุกคนทุกท่าน ก็สามารถปลูกสับแซมแจมกันได้นะครับสำหรับบักฮุ่งเฮาก็ ช่วงนี้หน้านี้เฮาก็ให้ปลูก อ่ายับขึ้นสีสูงๆครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกๆอ่าความ ความชื้นเฮ็ดให้เขาเน่าเปื่อยตายเฮาก็พยายามหาปลูกหม่องใหม่ อ่าที่สูงๆไว้นะครับปลูกให้หนาให้ที่เลยครับนะครับเปรียบเป็นบักพริกบักฮุ่งมะเขือ อ่า เฮาก็ค่อย พัฒนาไปแก้ไขไปครับอันใดที่ สามารถ เฮ็ดให้ เฮา มีอยู่มีกิน มีใส่มีใจมีขายมีขาย ก็เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์ทั้งนั้นครับรายได้ไปได้คู่มือแต่บ่ได้หลายแต่ว่าได้คู่มือนี่คือ อ่า มันก็ดีแล้วพี่น้อง อ่าได้น้อยแต่ได้คู่มือพี่น้องก็คิดเบิ่งเอาครับ อ่าการเหตุการทำการนำพาเอาประโยชน์ อ่าสิ่งใดที่เกิดภาพรวม หรือสิ่งที่ อ่าเฮ็ดให้เฮา ดำรงชีพอยู่ได้ด้วยความมั่งคั่ง และยั่งยืนเฮาก็เฮ็ดไปครับจะเป็น จังหมกบวบนี่นะปลูกพี่น้องได้ผลผลิตตลอดปีนะครับ อ่าได้ผลผลิตตลอดปีเฮาก็ปลูกไปเรื่อยนี่ยังยังยังให้หมากต่อไปอยู่พี่น้องยังให้หมากให้ผล อ่าตั้งแต่ แรงๆอยู่ครับ จนป่านนี้ <coughs> ผลผลิตเขาก็ให้เฮา อยู่ตลอดกาลนะครับนี่คือความการเอาใจใส่ของเฮา ก็ฝากทุกคน อย่ามองข้ามจุดนี้นะครับผลผลิต มีการเหตุการทำมันก็นำ เอา ความอยู่สมกินเย็น มาให้เฮา ได้หมุนเวียนใส่ใจในครอบครัวสำหรับการปลูกการฝัง การบูรณะเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับสิ่งใดที่ มัน ที่มีประโยชน์และความสุขความผาสุกต่อครอบครัวเฮาต่อไป สุดท้ายบ่บอกหลายอย่างห้างครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องนะครับนี่ผักปลอดสารจะเป็น ผลไม้ผักอีตูนะครับกะเพรา อ่าปลอดสารแท้แน่นอนครับพี่น้องปล่อยให้บงให้นอนลงจอเฮาบ่ต้องใส่สารเคมีครับอ่าเฮาก็ปล่อยไป อ่าคือเป็นการดำรงชีพให้ได้อยู่ได้กินปลอดสารที่สุดคือเป็นสิ่งที่ดีและมี มีประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกาย นะครับเพื่อนๆ อ่า เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆครับสำหรับมะเขือเทศบักอื้อบักบวบ อ่าปลูกลงไปครับพี่น้องปลูกทุกอย่าง ให้มีเบิดตัวทุกอย่างถามหายังให้มีเบิดนะครับพี่น้อง อ่าสำหรับทุกคนทุกท่านเฮาก็ พิจารณาในการรับชมการเหตุการณ์ทำ อ่า สุดท้ายด้วยความเคารพ ทุกคนทุกท่านก็เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจช่องทางภาคส่วนคนและเกษตร นะครับเฮาก็สิได้นำเอาคลิปดีภาพดี นำส่งต่อพี่น้อง รับชมบางอย่างต่อไปสำหรับที่นี้ก็ไว้สำหรับกันครับครับบัดดีมีความสุขครับ